ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
คามุยโซนเว็บสุ่มโมเดลนารูโตะสุ่มง่ายได้จริงเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ไอไอไอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยทุกคนเห็นอะไรกันหรือเปล่าดู ทุกคนดูมือนี้สิแล้วดูโซ่ข้างล่างอ่าก็คือว่าตอนนี้นะครับมันมีรูปปั้นของเทวรูปมานอกรีดนี่เลย ทุกคนครับนี่โอ้โหโคตรเท่โอ้โหเท่ไหมเท่ปะอ่าตอนนี้ผมอยู่บนมือนะครับโอ้โหก็คือว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็บางคนก็อาจยังไม่รู้นะครับว่าเออโหมด war ของเราเนี่ยมันได้เปลี่ยนรูปแบบไปแล้วนะฮะทุกคนครับนี่ war ของเรานะครับก็คือการตีเอาสิบหางนั่นเองนะครับเห็นไหมรูปโกเลมสีเขียวเลยนะฮะโอเคมาเดี๋ยวผมพาไปดูแบบระยะไกลนะฮะนี่ทุกคนดูครับ เห็นไหมโคตรเท่มาฮะทุกคนฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยบินรอบๆเลยนะฮะก็คือว่าตอนแรกอ่ะมันจะเป็นตึกสีแดงๆใช่ไหมคือมันเป็นหอคอยที่ทำการของโฮคางินะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนเป็นรูปปั้นของเทวรูปมานอกรีดแล้วนะฮะทุกคนดูครับโอ้โหมีมีปากมีตาอู้เหมือนเลยนะอันนี้คือแบบมาแบบเหมือนเลยครับคือคือกะทำไม่หลบลิขสิทธิ์เลยนะฮะทุกคนดูครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะฮะ โคตรชอบอ่ะเออบางคนยังไม่รู้นะฮะผมก็จะมาบอกนะมายี่ทุกคนดูครับเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหเท่มากครับเท่มากจริงๆนะคือแบบกะไม่ <laughs> กะแบบว่าลิขสิทธิ์ก็มาเหอะไม่กลัวอะไรประมาณนี้เลยนะฮะคือดูดิมีโซ่เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมวาร์ปอ่ะอ่าเฮ้ยอาจจะมีทางลับก็ได้นะครับทุกคนครับอาจจะมีทางลับตรงไหนซ่อนอยู่บนหญ้าหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวผมต้องลองไปหาดูก่อนนะครับเอออาจจะมี secret อะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นก็คือสถานที่ลับนั่นเองนะฮะอ่านี่เลยตอนแรกอ่ะผมเห็นฝรั่งเขาทำกันผมก็เฮ้ยอะไรวะทำไมมันมีรูปปั้นอันนี้ด้วยแต่พอลองเข้าไปดูใน war นะครับก็รูปร่างเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะเห็นไหมอ่าโคตรเท่โอเคครับใครที่อยากดูเต็มๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูเองได้เลยโดยการที่กด M ขึ้นมาแล้วไปที่ Travel นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาหาโกเลมสีเขียวแล้วเราก็ teleport มาเราก็จะเจอกับรูปปั้นเทวรูปมานอกรีดแล้วนะฮะเราก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปกันได้นะฮะเอาไปอวดคนที่ยังไม่รู้นะครับ โอเคครับทุกคนก็คือว่าคลิปนี้มันจะสั้นๆหน่อยนะฮะก็มาบอกสถานที่นะครับ บางคนยังไม่รู้นะเออ ก็คือว่าพี่นะครับจะมีโค้ดให้เราเนี่ยทั้งหมดสี่โค้ดนะฮะแต่ก็อาจจะมีบางคนเนี่ยใส่ไปแล้วนะครับ เพราะว่าก็มีหลายๆช่องนะครับ แจกไปแล้ว แต่อาจจะมี เอฟ ซี บางคนที่รอดูช่องพี่แจกโค้ดอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวพี่จะแจกให้นะฮะถ้าใครใส่ไปแล้วเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่ามันมีสี่โค้ดจริงๆนะเดี๋ยวพี่เอามาแจกให้นะครับ ก็จะมีโค้ด spin นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นสองโค้ด แล้วก็จะมีโค้ด Real Coin นะครับ ห้าพัน Real Coin เนี่ยก็คือเหรียญสีฟ้าๆมุมซ้ายจอนั่นเองนะครับ เห็นไหมที่เมาส์วงๆอยู่นะครับ แล้วก็จะมี double อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนครับ อ่า ก็เอาไปใส่กันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ตรงคอมเมนต์แล้วกันนะฮะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีข่าวสารต่างๆนะครับ ก็คือว่าเหมือนจะมีการกดไลค์อะไรเกิดขึ้นนะครับใน Twitter ของ Real Game นะฮะ ก็คือว่าเขาจะแจกเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดอัปเดตหนึ่งร้อยนะครับ เขาจะแจก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ spin แล้วก็จะแจก Real Coin ให้เราเพิ่มด้วยนะฮะ อันนี้ก็ต้องมาลองดูกันนะครับว่าอัปเดตที่หนึ่งร้อยเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะฮะ แล้วก็รายละเอียดยิบยิบย่อยๆเนี่ยก็จะมีพวกเรื่องของกระบวนท่านะครับ อาจจะมีการอัปเกรดกระบวนท่า แล้วก็อาจจะมีการอัปเกรดการโจมตีนะครับ มี air combo อะไรประมาณนี้ เป็นกระบวนท่าที่แบบว่าตีแล้วต่อ combo ขึ้นไปบนอากาศนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของกระสุนวงจักรเนี่ยนะครับ กระสุนวงจักรนะครับ ก็คือว่า เอ่อรูป skill ของเขาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนคือตอน skill มันจะเป็นแบบรูปกระสุนวงจักรเลยนะทุกคน มายี่ปาไปตู้ม <laughs> ประมาณนี้ แต่ผมไม่ก็ก็ไม่ชัวร์นะว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นของอะไรนะฮะ มันมีแบบเขาเรียกว่า sneak peek ออกมาเล็กๆน้อยๆนะฮะทุกคนครับ น้องๆคนไหนเนี่ยที่รู้นะครับว่าจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจากที่พี่พูดไปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ได้นะครับ อ่า ก็คือว่าเดี๋ยวพี่ก็จะไปอ่านด้วยนะ โอเคครับทุกคนครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเอ็กกี้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ